สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปล่อยมาแล้วเลขดุ่ยภรัณ ปล่อยแล้วเลขดุ่ยภรัณงวดหนึ่งมิถุนายนพลาดแล้วจะเสียดาย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ดุ่ยภรัณปล่อยเลขเด็ดมาให้ หลังจากให้เลขเด็ดแฟนคลับไปแล้วเมื่องวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก แม้ว่าจะพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่สำหรับแฟนคลับก็ยังตามกันต่อไป โดยงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก ดุ่ยก็ได้ปล่อยเลขเด็ดเลขรัฐบาลไทยมาให้ระบุว่า อรุณสวัสดิ์เลขที่วางไว้ก่อนหน้านี้ ชุดบนซอแววอันทั้งหมด สรุปคือผมซื้อเท่าที่หาซื้อได้แล้วครับ ตัวไหนหาซื้อไม่ได้ก็ตัดทิ้งไป ไม่ได้ให้ซื้อตามทุกตัวนะครับ เอาแค่ที่เราเจอ คิดสูตรไหน มุมไหน มันก็ไปชนเลขดังอยู่ดี แนวทางสลากรัฐบาลนะครับ ถ้า ศูนย์ห้า มาจริง ซื้อ แปดศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า เลขสามตัว ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งห้า เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า เลขสองตัว ศูนย์สอง เก้าสอง หนึ่งสาม ศูนย์ห้า หนึ่งห้า เก้าห้า เลขชุดล่าง สามห้า สามหก สามเก้า เลขสามตัว เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้า เลขล่าง หกสาม เก้าสาม สามหก สามเก้า หกเก้า แทนอัน เก้าหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์แปดหนึ่ง ส่วนใครชอบเลขไหนก็ลองดูกัน ไม่เสียหาย โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ